แฝดจ้ะพี่น้องแฝดแฝด ขาลายเลือดเหมือดแอจ้ะ จุงะ เอ้
อุ้ยครับ
ยสวยๆ กุ้งกุจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่19พฤษภาคม2568จ้ามื้อนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมป่าเก่าป่าเดิมแล้วครับพี่น้องป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
มื้อวานนี่ฝนตกเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้บ่ตกจ้ะพี่น้องอากาศแจ่มใสดีจ้ะไปจ้าลุ้นน้ำสาวอยู่บ้านในเบิ่งจ้าสิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ มื้อนี้แจงนอ
แม่นจ้ะ
แจงหูแจงตาครับมื้อนี้ เห็นยังแม่ปะมิ
สีชมพูจ้าเฮ็ดนางเอก ผึ้งข้าวสีชมพูจ้า
บ่เห็นนอบ้านนอ
จ้าบ่เห็นเมื่อวานเก็บมื้อนี้ก็ได้พี่อีกดอกนึง
ขนาดบ้านเลยยังบ่โผล่เลยครับ
ขาลายเลือดจ้ะได้อยู่
ได้บ่ล่ะ
อีกดอกจ้าขาลายเลือดเหมือดแอ โอ้ย ขาลายเลือดจ้ะ เห็ดตะไคร้จ้าอีกดอกนึง
เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าเป็นห่างๆเนาะแม่ปะหมี่เฮ็ดปลาลางเฮาครับ
จ้ะ เดี๋ยวในตัวสีชมพูน้องหวานเนาะ
แม่นครับ
เอามื้อนี้ลุ้นนำกันเบิ่ง นางเอก
นางเอกบ่
นางเอกนางเอก แกงแซ่บแกงหวานจ้า ทางพี่ดอกนึง
นี่ก็มีเลย
เอาไปเอาของอ้ายก่อน
นี่
สวยๆบ่
สวยครับ ใช้ทาง
พี่ นี่ อุ้ยขา แฝดจ้ะพี่น้องแฝดแฝด
อุ้ยสวยครับ
สอง
เดี๋ยวดีๆเอารูปนี้ แล้วนั่นกลางไหน
<laughs>
ตั้งจมหาครับพี่น้อง
ขาลายเลือดจ้ะ พี่
แต่ละ
ไม่ค้างไม่ค้างอ้ายเอ้ย
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่แข็งอยู่
คันแข็งไข่
น่ะ พี่อีก สวยๆ
กำลังสิจมหาว่าขาลายห่มนี่บ่ออกบ่
<laughs> ออกนั่น ขาลายเลือดเหมือดแอจ้ะ บ่ขมเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดชนิดนี้พุ่นอีก ได้ดอกเพิ่นอยู่จ้ะดีอยู่
พี่อีกแม่ป้ามิ
ว่าสิจมหาบ่
<laughs> กำลังสิจมหา
ได้อยู่จ้ะ พึ่งเขาจ้ะ อ้าวเห็ดคู่บุญจ้ะพี่น้อง ก่อแดงแกงหวาน จุงะ เอ้ย
ขา แม่ป้ามีว่ายางมาแล้วครับ ลองนำเมืองนอกจะข่าวเนาะ
จ้ะ เห็ดคู่บุญจ้า สวยๆอุ้ย
อีกดอกครับ
อายนี่ตาดีแฮะ
คู่บุญเล่น
นี่
อีกดอกหนึ่งครับ
โอ้ย
สวยเนาะ
สวยแฮะ นั่นน่ะ
นี่ครับ
สุดยอดเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ลงใบเดียวเด้อจ้ะพี่น้องปลูกไว้นี่ เลอะเลย
อุ้ย
เห็นแต่ไกลแบบนี้
แบบนี้เห็นไวครับ
แม่นจ้ะ
ครับ เป็นสีแดงครับแนมเห็นไวครับพี่น้อง
แดงครึ่ง สองดอกเด้อพี่ดอกหนึ่งหนองเพิ่นตั้ง พี่น้องเพิ่นได้อนี่น้องน้องน้อง
<laughs>
กุ้งกุจ้าพี่น้อง แต่หัว
งามเลยครับ
งามนะเนาะน่ะ
สวยเนาะคุณนะ เห็นหลังว่าแต่เห็ดกอแม่ป้ามี
แม่นจ้ะแดงซี่จ้า
ผมเนาะครับทางผมบ่ออกครับบ่เห็น
ดอกนี่ โอ้ยทองขาวจูนพูน
มา สวยๆ
สวยอีกแล้ว
<laughs> ปกติแหละบ่สวยจังได
ได้คือกันได้บางหัน
แม่นบ่
บ่สวยก็เลยบ่เอิ้น กุกุเนาะ
ครับผม
เอ้ย
ดอกนี้แม่ค้างเพิ่นอู้
เอ้ยลูกค้าอยู่ทางใด
เกิดแต่สองมื้อเลยตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้บ่
ได้ปนได้อยู่
เห็ดเพิงดำครับพี่น้อง
แกงแซ่บเด้อจ้ะนี่
มื้อนี้จึงได้จึงเห็นดอกเดียวเนาะ นี่ครับ
โอ้ยงามแฮะ
ดอกงามครับพี่น้อง สวยเนาะ
อุ้ย
เป็นจังได๋
นี่ เบิ่งเลยจ้ะงามแฮง
นำมายาวๆเลยเนาะแม่ป้าหมี ได้เก็บอยู่ครับห่มละดอกสองดอกอยู่ครับสำหรับเห็ดกอ
นำไปเรื่อยจ้ะบัด
มีผู้หูคือกันเนาะ
โอ้ย บ่เอาเนาะ
ครับผม นี่ครับพี่น้อง ธรรมชาติของเพิ่นนี่ลีดีแฮงเลยครับ
กูอีบ่
กุงกุเลยกำลังงามกัน
อู้เนี่ยฟังทางนี้บ่เห็นเลยเด้
แม่นจ้ะ
อุ้ย
สวยเนาะ
เดี๋ยวจะหาดอกโพนหนึ่งนี่ก็โอเคแล้วนี่ งามๆจังสิ เฮ้ย ขาใหญ่ๆตันๆ กอแดงจ้าถ้าแม่นออกบ่ตุห่มนี่แม่ปลาหมีมีตาใส่
นำมาหลายห่มเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็สิออกแต่เฮ็ดกอนี่แหละครับสิลองนำเบิ่งแล้วครับพี่น้อง
ถ้าแม่นออกบ่ตุห่มนี่บ่ เต็มตาแล้ว
เห็นเห็ดกอว่าเลือกนำเห็ดกอครับพี่น้อง จักสิเป็นจังไดล่ะครับ มีบ่ เออ ว่ากะหามาก็หลายห่มเลยล่ะครับ
บ่มีดอกสองดอกบางห่มก็บ่มีเลย
เฮ้ยเพิ่นกำลังเยือน
แม่นบ่
กำลังเยือนกำลังเยือนตะกี้ใส่สิได้เก็บ สะสมไปเรื่อยครับ ว่าเป็นเห็ดชนิดใหม่เนาะ เฮาก็หูห่มหลายอยู่ครับพี่น้องสำหรับห่มเห็ดกอ คันเพิ่นออกนี่บ่มีตาใส่แม่ป้าหมีว่า กำลังทยอยออกแล้วครับ นี่เนาะครับพี่น้องห่มเพิ่นครับ เฮาก็สิหารอบๆนี่แหละครับพี่น้อง
สองอ้ายสอง
สองบ่ เฮาขี่รถหอดเงาครับ คันเห็ดกอเนาะ <laughs> ขี่รถหอดห่มครับ
สี่ดอกหนึ่งหุ่นดอกหนึ่ง
นี่ครับ
มือเดือนน้ำเฮ็ดกอเด้อจ้ะพี่น้อง
กะทิมเห็ดอื่นเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ทิมนะครับเขาอยู่ครับสีชมพู
<laughs> ก็แดงแกงหวานจ้า แต่ว่ามีห้อยพี่น้องมาก่อนอยู่เนาะ
ครับผม
จะได้เขาก่อนก็เก็บก่อนที่ว่า
ไปอีก
เอาที่หลังก็เก็บ
โอ้คุณบ่
แม่น เฮ็ดนี่บ่มีของไผ ป่าชุมชนเนาะไอ้เนาะ
ครับผม อาการมื้อนี้ก็ครึ้มเด้ครับพี่น้อง คุณครับ
ป่าห่อ
ไปเรื่อยๆครับเฮา เลือกน้ำเฮ็ดกอเลยครับเฮาเลือกเลยมื้อนี้ <laughs> นี่ครับเดินเพิ่นออกครับคันเพิ่นออกบ่ยากดอกครับพี่น้อง
โอ้ยจะบ่อยากจะนอกจะเห็น
<laughs>
อุ้ยนี่ นี่เห็นแล้ว
อ๋อออกอยู่เนาะ สิมีห้อยเคลียร์เก่าเพิ่นนะครับ
มีสองได้
ผมเห็ดกอ
ไอ้สอง
สองบ่
จ้า นี่ งาม
แก้วเนาะ
เดี๋ยวพี่ดอกนี้
ได้ละ
เด้
นี่ครับ
ฟ้าห้องแล้วฟ้าห้องแล้วมื้อนี้บ่ได้พกเสื้อกันฝนได้มื้อนี้ นั่นรุ่นเดียวกันจ้ะ
ห้องแห้งขนาดเนาะ
แม่นจ้ะ
เวลามื้อนี้ก็สิเวลาหาบ่หลายครับมื้อนี้สิได้ไปส่งเห็ดเนาะแม่ปะมิ
จ้ะส่งของจ้ะพี่น้อง
เอาซ้ำเวลาครับมื้อนี้ หาอีกจักข้าวครับ
สอง
ทางนั้นบ่
แม่น
ย่างมาเลยได้บ่หั่น
ไอเห็นอยู่บ่
พี่เห็นดอกพี่แล้วล่ะ
มาเอาของน้องก่อนเอาของน้องก่อน
อู้ย่างใกล้ได้จังไดเนาะ
เอ้ย หาสิเป็นของแม่ปะมี
ผมจอดรถแล้วก็ย่างมานี่เด้
กุ้งกุ
ไปเบิ่งดอก
จังได๋
ไงเลย นั่นดิ แดงๆ ดอกใหญ่ๆผมบ่เห็นครับบัดมาเห็นดอกน้อยๆ
ดอกน้อยก็ให้เห็นนะ ถ้าเพิ่นออกคักนี่ว่า130แล้วก็เก็บมาแล้วนะ
นี่ออกอยู่หกแห่งครับ
นี่ที่ออกมาหนอก พอปลาหมี่เห็นด้วยจ้ะพี่น้อง
นี่อีกผมหนึ่งครับพี่น้อง ผมนี่อยู่ในแน่เลยครับซอกหลีกแน่
เหลือบ่เหลือบ่
นี่บ่แม่ป้า
เห็น
ฮะคันนี้เพิ่นก็แดงหมดแล้ว
ปั๊บอยู่เนาะ
มีเนาะ ไปห่มใหม่ครับพี่น้อง ก็หารอบๆห่มเพิ่นนี่แหละครับต้องซองข้างนั้นข้างนี้เด้อพี่น้อง หลังเทื่อเข้าข้างหนึงบ่เห็นไปเข้าอีกข้างหนึงเห็นเนาะ
จ้า
พี่น้องก็สิได้เห็นแต่ยามฮะ แม่นบ่แต่ละ พี่น้องสิได้เห็นแต่ยามเก็บต่อเนื่องเนาะ
แม่ปะมีสิได้เว้าอีหยังเอ้ย บ่ได้เว้าเลยแม่ปะมีเว้าลัด ก่อแดง แกงหวาน ร้องเพลงไปเลยแม่ปามีคันได้เก็บ
นี่นะครับ แต่ละมื้อซ้ำสิได้เนาะบางมื้อพี่น้องก็สิได้เห็นแต่ยามเฮาถ่าย แต่ยามเห็นดอกเห็ดแล้วจึงได้ถ่ายครับ
คันแม่ปามีได้เก็บนั่นร้องเพลงไปเลยคันเห็นหลายๆนั่นฟ้อนไปพร้อมจ้ะพี่น้อง
เอาลุ้นนำกันครับ มีอีกบ่ ตอนนี้มันก็สิแดงเห็นง่ายอยู่แล้วครับพี่น้อง
บ่มีเนาะ
ครับผม เพิ่นกำลังออกอีกรอบสองเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะรอบสอง
อีกโซนหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ขวมทางมาเนาะ
ครับผมดอนที่สี่ครับที่เขา
<laughs>
เอาไปเรื่อยๆครับ ยังนำห่มเห็ดกอคือเก่าครับ
กระทาแดงจึงคืงอยู่สิหูบ่
เนาะว่าบ่ทันมีไผหูคือควรครับพี่น้อง ไม้แล้วครับบ่ได้พอดอกเนาะไม้
จ้ะมาดอยทางนี้บ่ได้เลยจ้ะ
ครับผมไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งครับพี่น้องก่อนกลับบ้านเนาะ
จ้ะฟ้าก็ฮ้องแห้งมาเรื่อยเลยจ้ะ
ครึ้มแห้งเลยเด้อครับคือสิตกแล้วครับพี่น้อง เอาลุ้นนำกันอีกจักไม้ครับ เอาฮอดแล้วครับไม้นี่
ไม้สุดท้าย
<laughs>
พอแล้วบาดนี้
ได้ละ
อุ้ยเฮ็ดหายากอีหลีจ้ะ
แป๊บเดียวครับ
นี่ บานเลยเด้นี่ แต่บานใหม่อยู่จ้ะท้องยังขาวอยู่
ฟ้าก็ฮ้องพอฟ้าเนาะ เอาทั่วแน่บ่ทั่วแน่ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับยามฝนตก ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สุดสายแล้วครับพี่น้องสิอวยออกเมื่อเนาะแม่ป้าหมี
จ้า
เดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่งผลงานอยู่เฮือนเนาะ
จ้า
ครับผมว่าได้น้อยได้หลายปานใดครับ ครับผมก็มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับพี่น้องมาสรุปผลงานอยู่บ้านเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ในตาเฮาจ้ะ
ก่อนเอาออกมาให้เบิ่งครับ
มีแต่ดอกงามๆเด้อจ้ะกอแดง กอแดงแกงหวาน เฮาก็สิไปส่งของเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ก็ถือว่าไปใกล้หลายเติบแล้วครับเพิ่นกำลังออกเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ เมื่อวานนี้ได้3ดอกมื้อนี้ก็
ลองนำเบิ่งครับ
ลองนำเบิ่งจ้ะ บ่ถือว่าผิดหวัง เพิ่นบ่ได้ออกทุกโฮมเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
บ่คือรอบแรก
ดอกงามเลยครับพี่น้อง
พู้น ดอกเห็ด
กระตาเฮาก็ใหญ่ครับเลยบ่เต็มเห็ดมันหลายเติบอยู่เด้ครับ
<laughs> จ้ะ โอ้กอแดงแกงหวานนี่ ดอกหนักดอกหนาดีจ้ะ หรือเพิ่นออกบ่หลายคือดอกบ่หันบ่
เฮาก็นำเบิ่งว่าแต่สิได้ร้อยกว่าคือเก่า
นี่ <laughs>
ดอกงามเนาะ
จ้ะ นี่มันตีละ โอเค อ้วนๆ ตุ๊กปุ๊กตุ๊กปุ๊กเลย ที่เหลือก็เก็บเห็ดเผิ้งเขาสีชมพูเนาะ
แม่นครับ
เห็นเห็ดกอแล้วไปเลยว่ะ ชวนกันกับพ่อปามีจ้ะ นำเห็ดกอเลยจ้ะ นี่เผิ้งเขาสีชมพูเฮาจ้ะ ก็งามคือกัน แต่ว่าบ่ได้หลายคือเมื่อวานเนาะจ้ะ เผิ้งดำก็ได้
ดอกเดียว
ดอกเดียว ขาลายเลือด ขาลายเลือดนี่ดอกใหญ่จ้ะ
ขาลายเลือดก็นำเบิ่งดอนเดียวเนาะ
จ้ะ
เห็นเห็ดกอโผล่ก็เลยนำเบิ่งเห็ดกอครับพี่น้อง
ไปเห็ดกอเลยจ้ะ
ไปหลายห่มจังใดครับ
ก็คือฝนสิตกนำแน่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็เข้าป่าแจ้งจางปางเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ได้หลายเติบอยู่ตัวละอ้าย กอแดงแกงหวานเห็ดคู่บุญเฮานี่
หลายเติบอยู่ กะตาเฮาใหญ่เนาะ จกจนพุ้น จกเลิกจนฮอดศอก
เห็ดตะไคร้เฮาก็ได้สามสี่ดอก เผิ้งเขาสีชมพู เผิ้งดำได้ดอกหนึ่ง เผิ้งเขาสีชมพูเมื่อวานนี่แหละได้หลายแฮง โลกว่า มื้อนี้ได้
แต่ว่าดอกน้อยเพิ่นลางเทื่อก็ฟอไปเลยเนาะ แม่น เฮาได้สูนเพิ่น
ถ้าได้สูนน่ะเพิ่นฟอไปเลยจ้ะ
เห็นดอกน้อยว่าแต่สิเป็นเงาเป็นเงาขึ้นเด้ครับ
บ่เป็นคือความคิดปานใดเนาะ
ถ้าเบิ่งอีกหลังฝนตกนี่ครับ จักสิตกบ่ตกเนาะ
จ้ะ แต่ว่า
ฟ้าครึ้มฮ้อง
ฮ้องหุ่มหน้าหุ่มหลังอยู่ ว้าย
เบิดแล้วบ่แม่เพิ่น
เบิด
ถือว่างามอยู่ดอกครับ
ผลงานเฮาจะหลักๆก็สิเป็นกอแดงแกงหวานจ้ะ เฮาได้เก็บแล้วเฮาก็นำใหญ่เลย ที่เหลือก็เก็บเป็นเผิ้งเขาสีชมพู แล้วก็มาเห็ดขาลายเลือดจ้ะ เห็ดตะไคร้เนาะ ละโงกบ่ได้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ละโงกก็นำหาอยู่ หาบ่เห็น
ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ได้บ่หลายเนาะ
จ้า
ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับ
เก็บให้เบิ่งทุกดอก เก็บให้ออก เก็บออกจากกะต่าให้เบิ่งได้เนาะ
ครับผม
ฝนตกแล้วจ้ะพี่น้อง ย่อยแล้ว มาฮอดบ้านพอดีจ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าได้เห็ดชนิดใหม่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า พ้อกันมื้อนี้กับวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า รอลุ้นกันเบิ่งว่าเฮาสิพาพี่น้องหาอยู่แบบใดเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม ว่าเห็ดหยังสิออกแน่ครับ มื้ออื่นก็สิลองนำเบิ่งเห็ดก่อนครับ เพื่อเพิ่นเพิดขึ้นกว่าเก่าเนาะ
จ้า
ผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่แม่นแกงก็แกงกินบ่เบิดดอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ